สิ่งที่เราได้สัมผัสแบบกับเนื้อกับตัวเลยคือวันที่ 19 พฤษภาคม 2513 วันนั้นเป็นวันที่ผมอยู่ในวัดปทุมวนาราม เราเห็นคนที่ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดเพื่ออยากมีชีวิตรอดแต่ก็ไม่รอดเนี่ยกับตา ภาพนั้นมันติดตาผมแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมตัดสินใจทิ้งทุกอย่างแล้วก็คือบอกว่าถ้าเราไม่สู้ผมไม่อยากเห็นลูกผมต้องมาคลานอยู่ในวัดแบบนี้ผมไม่อยากเห็นคนที่ผมรักต้องมาตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดจากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจสู้ ผมโตโต้ปิยรัฐจงเทพครับอายุ 30 ปีขณะนี้เป็นผู้อำนวยการกองงานมวลชนอาสาหรือ V Volunteer ครับ ผมเป็นคนถือกำเนิดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เรียนหนังสือที่นั่นตั้งแต่เด็กจนอายุ 15 ปีถึงได้มีการเข้ามาเรียนที่กรุงเทพมหานครผมจบทางด้านช่างอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ปวชแล้วก็มาต่อปริญญาตรีในขณะเดียวกันก็เรียนควบกับปวสภาคค่ำก็คือปวสด้านไฟฟ้าแล้วก็ปริญญาตรีด้านไฟฟ้าเหมือนกันครับก็จบจากสถาบันทางวิศวกรรมก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือคุณพ่อทำอาชีพเกี่ยวกับรถยนต์ก็คือมีรถโดยสารเมื่อก่อนขับรถโดยสารประจำทางแล้วก็มามีธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถมที่ปรับที่ดินก่อนที่จะก่อสร้างนะครับพูดง่ายว่ามีธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้รับเหมาส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นข้าราชการครูตอนนี้ผมก็มีธุรกิจผมตั้งแต่ผมรับราชการสมัยที่รับราชการอยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงนะครับเป็นนายช่างออกแบบและประเมินราคาอยู่นะครับช่วงนั้นรับราชการมา 4 ปีทำให้ผมมี connection มีเครือข่ายแล้วก็มีธุรกิจห้างร้านต่างๆที่รู้จักกันเขาก็จะคอยให้ consult หรือให้คำปรึกษาจากนั้นงานของผมส่วนใหญ่แล้วเป็นงานให้คำปรึกษาหรือ consult งานด้านไฟฟ้าเป็นหลักแล้วก็มีการนำเข้าหรือจำหน่ายสินค้าที่เป็นวัสดุทางอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้าโดยนำเข้าจากต่างประเทศพูดง่ายว่าเป็น dealer ให้งานของผมเป็นลักษณะอย่างนั้นมาตั้งแต่อยู่ที่การไฟฟ้านครหลวงจนกระทั่งลาออกมาเมื่อปี 2562คือจริงๆแล้วผมก็เป็นคนนิ่มๆอย่างที่บอกอะสมัยเรียนผมก็เป็นเด็กช่างที่แม้กระทั่งโรงเรียนที่เป็นอริยังไม่กล้าตีผมอะไม่ใช่ไม่กล้าตีผมเพราะว่ากลัวผมนะแต่สงสารผมอะว่าโอ้มันเป็นคนอย่างนี้มันไปตีมันยังไงตีไม่ลงอะอะไรเงี้ยทำร้ายไม่ลงอะผมก็เป็นอย่างนั้นของผมจริงๆคือผมไม่ได้มาเสแสร้งสร้างภาพเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนมีมารยาทเป็นสุภาพชนไหมผมเป็นอย่างนี้ของผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะเป็นแบบนี้ผมถึงเลือกที่มาทำตรงนี้ เพราะผมเชื่อว่าการที่มีภาพลักษณ์ที่ดูรุนแรงดูโหดร้ายดูเข้มข้นดูดุดันเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นหรือแย่ลงได้แต่ถ้าคนที่รู้สึกประนีประนอม compromise หรือว่าแม้กระทั่งนุ่มนวลเนี่ยมันจะทำให้ลดบรรยากาศความตึงเครียดลงผมคิดแค่นั้นแล้วก็ที่สำคัญคือก่อนที่ผมทำอะไรผมต้องตั้งสติก่อนที่จะพูดอะไรผมต้องคิดก่อนที่จะตัดสินใจอะไรผมต้องนั่งพินิจพิเคราะห์ก่อนดังนั้นมันเป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วได้รับการยอมรับว่าการตัดสินใจของผมทุกครั้งหลายๆครั้งนั้นมันเกิดจากการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วมันไม่ใช่เกิดจากการใช้อารมณ์ ผมติดตามการเมืองมาตั้งแต่เด็กนะผมเป็นคนชอบการเมืองผมอ่านหนังสือการเมืองตั้งแต่ประถมนะครับจนแม่ผมเนี่ยไม่อยากให้ผมเรียนต่อสายสามัญแล้วก็เลยให้ผมไปเรียนสายอาชีพนี่เหตุผลทำไมผมไปเรียนปวชคือผมคิดว่ามันน่าจะเกิดจากการเลี้ยงดูของครอบครัวด้วยนะมีส่วนนะคือคุณพ่อของคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังข่าวการเมืองแล้วก็ค่อนข้างที่จะให้อิสระในความคิดของผมแล้วเขาก็จะคอยบอกเราตลอดเลยว่าเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นคือเป็นคนวิจารณ์ข่าวให้ฟังสมัยนั้นมันยังไม่มีช่องแบบคุณสรยุทธ์ที่มานั่งวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวมันมีแต่อ่านตามสคริปต์ใช่ไหมฮะสมัยสัก20ปีก่อนเนี่ยแต่คนที่อ่านสคริปต์คนที่คอยวิจารณ์ให้ผมฟังก็คือคุณพ่อเขาก็จะวิเคราะห์ไอ้เนี่ยคนนี้พูดแบบเนี้ยขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณสนธิลิ้มทองกุลสมัยนั้นผมชอบมากรายการนี้คุณพ่อผมดูตลอดเลยเมื่อก่อนเขาจัดรายการทางช่อง9คุณพ่อผมก็เปิดผมก็ดูตั้งแต่ก่อนปี49เขาก็จะวิเคราะห์ตามคุณสนธิให้ฟังว่าเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นี่คือเป็นตัวต้นมาตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยหลงใหลการเมืองนะครับ จริงๆแล้วน่าจะเกิดจากเหตุการณ์ความรุนแรงตอนเมษาปี 53 ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 กำลังจะขึ้นปีที่ 2 ผมเห็นภาพของการที่มีการใช้แก๊สน้ำตาโปรยลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ ผมเห็นเหตุการณ์การโปรยสิ่งของที่เป็นวัตถุคล้ายระเบิดเสียงดังเปี้ยงป้างกลางสี่แยกคอกวัว ผมอยู่ในเหตุการณ์นั้น ผมเห็นคนตายผมเห็นคนเจ็บผมเห็นกองเลือดวันนั้นผมรู้สึกหดหู่มากทั้งที่วันนั้นที่ผมไปผมไม่ได้ไปในฐานะผู้ชุมนุมนะผมไปในฐานะที่อยากรู้อยากเห็นเป็นเด็กอยากรู้มากเคยดูแต่ในทีวีเคยเห็นแต่ในข่าวแต่สิ่งที่เราได้สัมผัสกับเนื้อกับตัวเลยคือวันที่ 19 พฤษภาคม 2513 วันนั้นเป็นวันที่ผมอยู่ในวัดปทุมวนารามเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็อยู่ในช่วงที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแล้วก็เราเห็นคนที่ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดเพื่ออยากมีชีวิตรอดแต่ก็ไม่รอดเนี่ยกับตาฉะนั้นภาพนั้นมันติดตาผมแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมตัดสินใจทิ้งทุกอย่างแล้วก็คือบอกว่าถ้า เราไม่สู้ผมไม่อยากเห็นลูกผมต้องมาคลานอยู่ในวัดแบบนี้ผมไม่อยากเห็นคนที่ผมรักต้องมาตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดจากคมกระสุนของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจสู้แล้วก็จนทุกวันนี้ก็เลยมาอยู่ในจุดที่อยากดูแลความปลอดภัยให้คนอยากช่วยเหลือคน